สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอน เรื่องของรายการปรับปรุงบัญชีนะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของค่าใช้จ่ายค้างจ่าย นะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายคืออะไร นะ ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายคือค่าใช้จ่ายของกิจการนะ ค่าใช้จ่ายของกิจการซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วในงวดปัจจุบัน นะแต่กิจการยังไม่ได้จ่ายชำระเงิน ในงวดปัจจุบัน และจะไปชำระในงวดปีถัดไป นะอันนี้ เช่น เมื่อวันสิ้นงวด ปีห้าหกพบว่ามีใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าของเดือนธันวาคม กิจการยังไม่ได้ชำระ ห้าพัน บาท กรณีนี้ ก็แสดงว่ากิจการ ยังมีหนี้ที่ค้างชำระอยู่ก็คือค่าไฟฟ้า นะฮะ ก็ยังมีหนี้ที่ค้างชำระขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าของปีห้าหกก็ยังขาดไปอีก ห้าพัน นะอย่างนี้เราเรียกว่า เป็นการปรับปรุงค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะก็คือบันทึกค่าใช้จ่ายแล้วก็บันทึกหนี้สินคือค่าไฟฟ้าค้างจ่าย ในวันสิ้นงวดกิจการจะปรับปรุงบัญชี นะดังนี้นะ สองห้าห้าหกนะสิ้นงวดก็คือเดือน ธันวาคมนะ วันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันสิ้นงวดนะครับ ก็ปรับปรุงค่าใช้จ่ายของปีห้าหกซึ่งยัง มีค่าใช้จ่ายของเดือนธันวาอีก ห้าพัน บาทคือค่า ไฟฟ้า นะ บันทึกไปอีก ห้าพัน บาท ขณะเดียวกันเมื่อวันสิ้นปีเรามีหนี้ เป็นค่าไฟฟ้าค้างจ่าย ก็บันทึกหนี้สินไปนะเครดิตค่า ไฟฟ้าค้างจ่ายเป็นหนี้สินนะครับ ห้าพัน บาท เดบิตค่าไฟฟ้าค่าใช้จ่ายอยู่หมวดห้านะฮะ ส่วนค่าไฟฟ้าค้างจ่ายอยู่หมวด สองเป็นหนี้สิน ค่าใช้จ่ายเพิ่มด้าน เดบิต หนี้สินเพิ่มด้านเครดิตนะครูยังไม่ใส่เลขที่บัญชีลงไปนะเพราะครูไม่ได้ผ่านไปแยกประเภทนะฮะ แต่ใส่หมวดบัญชีให้นักเรียนได้รู้ว่าอยู่หมวดใด อธิบายความว่า ปรับปรุง ค่าไฟฟ้าค้างจ่าย นะการปรับปรุงก็จะปรับปรุงในวัน สิ้นงวดนะฮะปรับปรุงในวันสิ้นงวด อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับตัวอย่างถัดไป กิจการกู้เงินธนาคารมา ห้าแสน บาท เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีห้าหก อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละสิบสองต่อปี กำหนดจ่ายดอกเบี้ยหกเดือนต่อครั้ง คือ สามสิบเอ็ดตุลาคมและสามสิบเมษายนนี่คือวันจ่ายดอกเบี้ย นะ มาดูว่าการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับเงินกู้ เกี่ยวกับการจ่ายดอกเบี้ยและเกี่ยวกับการปรับปรุงสิ้นงวดเป็นยังไง นะ สองห้าห้าหก กู้เงินมาวันที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพฤษภาคม เพราะฉะนั้นหนึ่งพฤษภาเดือน พฤษภาคม วันที่หนึ่ง กู้เงินมานะก็จะได้ได้เงินสดก็เดบิตเงินสด เงินสดเพิ่ม หนี้สินก็เพิ่มก็คือเงินกู้ เงินกู้ธนาคาร ห้าแสนบาทนะได้เงินมา ห้าแสน บาทก็มีหนี้เพิ่มมา ห้าแสน บาท ครับ กู้เงินจากธนาคาร อ่านี่ก็เป็นการบันทึกการกู้เงินจากธนาคารเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะ จากนั้นเกี่ยวเนื่องกับการกู้เงินก็คือการจ่ายชำระดอกเบี้ย นะ ซึ่ง มีกำหนดการจ่ายดอกเบี้ยหกเดือนครั้ง นะคือ สามสิบเอ็ดตุลากับ สามสิบเมษายนนะ นับจากวันที่เรากู้คือหนึ่งวันวันที่หนึ่งพฤษภา ก็นับไปนะครับว่าจะถึงวันไหนก่อนก็นับไปพฤษภาก็จะมาเจอวันที่เท่าไหร่ก่อน สามสิบเอ็ดตุลาก่อนเพราะนั้นสามสิบเอ็ดตุลาต้อง ชำระดอกเบี้ย ชำระดอกเบี้ยนะหกเดือน นะเพราะกำหนดชำระดอกเบี้ยหกเดือนครั้ง ชำระดอกเบี้ยก็เดบิตบัญชี ดอกเบี้ยจ่ายเป็นค่าใช้จ่าย นะครับ จ่ายชำระก็เครดิต เงินสด นะ ทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่ม นะ ทำให้เงินสดลดลง จ่ายชำระ ดอกเบี้ย เงินกู้ หกเดือน จ่ายชำระดอกเบี้ยเงินกู้หกเดือนนะครับ เท่าไหร่ครับการในครูจะคำนวณลงไปในนี้นะเท่าไหร่ ก็จะเท่ากับ เงินต้นนะเงินต้นเท่าไหร่ครับ ห้าแสน เงินต้น คูณอะไรครับ คูณอัตราดอกเบี้ยก็ดูโจทย์ว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็คูณเข้าไป คูณสิบสองส่วนร้อยนี้เรียกว่าคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็คูณระยะเวลาที่ค้าง ระยะเวลาที่จ่ายนะไม่ใช่ที่ค้างนะ จ่ายหกเดือนนะดอกเบี้ยหกเดือน หกเดือนก็คูณด้วยหก หาร สิบสองนะปีหนึ่งมีสิบสองเดือนนะ คูณหกหารสิบสอง จ่ายดอกเบี้ยหกเดือนเท่าไหร่ สามหมื่น บาทนะสามหมื่น บาท ก็เดบิตดอกเบี้ยจ่าย สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทเครดิตเงินสด สามหมื่น บาท ดอกเบี้ยจ่ายเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายอยู่หมวดห้า เงินสดหมวดหนึ่ง นะครับ อ่า อ่าคราวนี้ต่อไปนะ จากสามสิบเอ็ดตุลาไป จะไปจ่ายดอกเบี้ยอีกทีก็สามสิบเมษายน ซึ่งสามสิบเมษายนก็เป็นปีห้าเจ็ดแล้ว นะ แต่ว่าเราปิดบัญชีปีห้าหกในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ธันวาคมวันที่สามสิบเอ็ด นะ จากตุลา สามสิบเอ็ดตุลามาถึงสามสิบเอ็ดธันวา ซึ่งเป็นปีห้าหก ต้องมีดอกเบี้ยเพิ่มมาอีกกี่เดือนครับพฤศจิกาแล้วก็ธันวามีดอกเบี้ยเพิ่มมาอีกสองเดือนแต่เราจ่ายหรือยัง เรายังไม่จ่ายนะเพราะยังไม่ครบวันจ่ายนะเมื่อมีดอกเบี้ยเพิ่มมาสองเดือนแล้วยังไม่จ่ายเราก็เรียกว่าดอกเบี้ย ค้างจ่ายนะเป็นดอกเบี้ยค้างจ่าย ก็ปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่าย โดยเดบิต ดอกเบี้ยจ่าย เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอีกสองเดือนนะ เครดิตดอกเบี้ย ค้างจ่ายเป็นหนี้สินในวันสิ้นปี ปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่าย สองเดือน นะ ท่านี้เป็นเงินเท่าไหร่ นะสองเดือนนะ ก็เท่ากับเงินต้น ห้าแสน คูณดอกเบี้ยร้อยละหก หกส่วน ร้อย ร้อยละสิบสองโทษทีนะ สิบสอง ร้อยละสิบสอง สิบสองส่วนร้อย ค้างจ่ายสองเดือนก็คูณสองหาร สิบสองอย่างนี้ ค้างจ่ายกี่บาทเป็นจำนวนเงินกี่บาท หนึ่งหมื่น บาทนะเราก็ใส่ไปว่า หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยจ่ายอยู่หมวดห้า ดอกเบี้ยค้างจ่ายอยู่หมวดสองเป็นหนี้สินนะฮะอย่างนี้นะ จากการปรับปรุงอย่างนี้ ทำให้บัญชีค่าใช้จ่ายของปี ห้าหก นะบัญชีค่าใช้จ่ายของปีห้าหกคือห้าหกปีนี้ แทนที่จะแสดงยอด สามหมื่น ปรับปรุงไปอีกเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่น รวมกันแล้ว ดอกเบี้ยจ่ายของปีห้าหกก็จะเป็น สี่หมื่น นะปรับปรุงอีก หนึ่งหมื่น ขณะเดียวกันสิ้นปีห้าหกก็จะมี หนี้สินเพิ่มขึ้นมานะ ชื่อว่าดอกเบี้ยค้างจ่าย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ